สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 9 มิถุนายน 2567 ค่ะ ตอนนี้นะคะแม่หมูก็ได้อยู่ที่วัดปู่ 72 นะคะ จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาติดตามรับชมแนวทาง ชุดบนปู่ 72 งวดวันที่ 16 มิถุนายน 2567 ค่ะ ชุดล่างปู่ปล่อยให้แล้วนะคะ มาเบิ่งน้ำกันนะคะว่าชุดบนปู่จะเน้นจะย้ำให้ตัวไหนนะคะคุณผู้ชม มารับชมรับฟังไปน้ำแม่หมูค่ะ
กราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
สาธุเด้อครับผม นะครับท่านผู้ชมเราเท่าขยับออกให้ปูกัน
ลอยกว่าเล็กน้อย แจกเจ้า
เออยังเอาเบาเถามาถามปูพี่น้อง เวลาเอาชวนชมลงกระถางนี่ใส่ดินหยังบ่ใส่กากมะพร้าวบ่ปู
เอาผสมหน่อยๆก็ได้ผสมมันมะพร้าวนะแล้วจะเอาไปใบน้ำสามักนะมักปุ๋ย
มันจะมีบ่ใบสำสารมันมีที่แถวบ้านเฮา
จามจุรีบ่อืดอันไปซื้อเอาก็ได้
ซื้อเอาติครับ
แม่นอยู่ร้านเขาทำมีเบิดแหละนะครับผสมเอานะ
ปูให้ไปสามต้นยังท่านได้ลงกระถางอยู่พี่น้อง มันบ่แตกเลยแม่ปูมันยังอยู่ในไอ้นี่
ไว้ท่านเนี่ยตอนถึงมักแอดมักแอดบ่มักน้ำขัง
ครับ
ทาน
เอานะครับ
แล้วที่
ชุดล่างให้แล้วเนาะปูเนาะ
แม่น
ครับงวดที่ผ่านมานี่ เขาเลขฝันปูได้อครับผู้ชมเด้อ903
นี่เลขฟันกระเทียมมาลง <coughs> เลขฟัน
นะครับ
มันเคยออกมา
ใช่ปู
นี่
อันนี้เลขฝัน <coughs> นี่งวดที่แล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวเบิ่งของปูเนี่ยงวดที่แล้ว เห็นบ่พี่น้องตัวน้อย เขาตัวนี้เลขฝัน เบิ่งตัวนี้ก็ได้เบิ่งน้ำบาวเถาเขียนตัวยังไงนี่ท่านผู้ชมเลขฝันนี่903นี่เขา93บนเด่น9กับเขา9 95 94 96ปูบริจับ93ให้นะครับผมชุดบนเหลือชุดบนเนาะปูเนาะ
แม่น
ครับ <coughs> ชุดล่างนี่ครับท่านผู้ชมปูให้แล้วนะครับ ล่าง13 14 03 04 23 24 3กับ4นี่เด่นเด่นบนล่างบ่ปู
มันไปบนล่างเพราะมันซ้อนกันเด้
ครับ
นี่สูตรมันนี่กับสองนี่สูตรบนเขานะ
ครับ
2กับ3มาตัวมาบนมันเก้ากับเก้ากับศูนย์
ครับ
ตาศูนย์นี่ไปบนล่างบัดมันสามมันซ้อนสามสาม
ครับ ครับ
03ก็ได้เด้
ครับผม
บนได้เด้นี่03
ครับ
แล้วมันก็เขาเรียกฝันเรียกฝันมาแต่ฝันมันจะมี <coughs> ฝันเห็นเล็กน้อยเองนะ
ฝันปูฝันไปงวดเนี่ย
ก็ฝันแล้วฝันเล็กน้อย
ฝันเห็นเด็กน้อย
แม่นมือรุ่นมาฝันเห็นนั่นนะ
ครับ
เห็นงู
ครับ
งูเหลี่ยมบักไงเลย
โอ้
อยู่ในโพน
ครับ
ในโพนนะจอมปลวกนะจอมปลวก
ฝันอยู่จมเห็นงูเหลือมใหญ่อยู่จอมปลวก
มันขี่เลี้ยวอันโค้งในจอมปลวกเห็นเขียนแต่มันเป็น
ครับ
เป็นช่องนะเป็นโค้งเป็นหูนะ
เป็นพวงมันขดโตอยู่นั่นบ่ปู
แม่น บ่แล้วมันเลียไปเห็นเลียเลือดออกมาก็มีผู้นึง
เรื่อย ครับ
เลยไปดึงมันออกมา
ครับ
ดึงหัวงูออกมามันเป็นเด็กหน่อยเห็นแต่ขาเด็กหน่อยไหมมันขาบหัวล่ะงูเดี๋ยวขาบหัวเด็กหน่อย
ครับ ครับ ครับ
อืมงูเหลือมกินเด็กน้อย
เห็นแต่ขาแม่นมันขาบหัวเด็กหน่อยมันกำลังกิน
ค่ะ
อืม
แต่มันขาบหัวเลย
ครับ
งูเหลี่ยมน่ะ
อืม
ก็เลยว่างู
งูเหลือมไง
เหลี่ยมใหญ่ขาบหัวเด็กน้อย
ครับ
เด็กน้อยเป็น3แต่ตายมันก็จะ0นี่03นี่
เอาเด็กน้อยบ่เป็นหนึ่งบ่ปู
<coughs> บ่มันคนละลัทธิ <laughs> แม่นยังฝันเด็กน้อยมันยังฝันเห็นเด็กน้อยมีเด็กมี3ยังว่ามา 3ยังงวดก่อนน่ะเห็นป่ะ
คนละลัทธิ ครับ อ่า ครับ
มันก็มา วันนี้ก็
ครับ
งูเหลี่ยมตางูนี่ แต่งูสงสัยเป็น6เลย
ครับ
6ก็ 7ถึงนี่
อืม ครับหกหรือเจ็ดเอาชุดบนตัวใดปูอันนี้ชุดล่างเดี๋ยวให้ปูเขียนชุดบนลงนี่ให้นะครับผม
งั้น และก็เดียวนี่ส่วนนี้ก็ฝันแล้วแน่ๆเลขกัน
ครับ ครับ
เลขฝันนี่เคยฝันเห็นนั่น เลข4คู่นี่
ครับ
จะมาตัวหนึ่งแน่ๆแม่นี่พยายามมาเบิ่งไว้นี่4คู่นี่
เลขสี่คู่จะมาตัวหนึ่ง
จักสิบนสิล่างแต่ว่าเนี่ยมาตัวหนึ่งนี่
ศูนย์หาไม่อีกแล้วบ่ปู
มันมีนะนี่บ่มา05 06แล้ว25 26ก็คืองูเห็นไหม
อ่า ครับ
งูครับเด็กหน่อยว่ามันตายมาตายเฮาตีใส่0ตางูที่ตีใส่6นี่
ครับ งูตีไส้หก
แม่น
ครับ
ถ้าว่ามา603ก็สิมา
903มาปู
แม่นแล้วก็ เนี่ยคือ03นี่มันเหมือนมาแม่นอันนี้ก็เลขทั้งหมดก่อนนะ
ครับ อ่า
เป็นเด็กน้อยมันก็เป็นตัวนี้
ปูว่าฝันเห็นงูเหลือมใหญ่ได้อพี่น้องเด้อ
แต่เลขสองชุดคิดว่าที่เขาบนล่างอยู่นี่
ครับ
พยายามถ่ายไว้เลยนี่บนล่างไม่มีแล้วเลขนี่นะ
อืม ครับ เลขสองชุดได้ปู
นี่ชุดนี้ที่มาคู่นึง
ชุดนี้จะมาคู่หนึ่ง
ชุดนี้ก็ที่มาคู่นึงเดี๋ยว
ชุดนี้จะมาคู่หนึ่ง
แม่นแต่ว่าจักทีจับถูกทางบ่ถูกก็
ครับ อืม เอาท่านผู้ชม
เลขที่ตัดให้หน่อยโอ้
โอ้ถ้าปูฝันนะฝันแม่นเด้อพี่น้องเด้องวดที่แล้วถ้าตะเลขฝันปูนี่903กับเขา93ตรงๆปูฝันว่างูเหลือมไง
อันนี้คาบเล็กหน่อยคาบ
ขาบเด็กหน่อยคือจะกินเด็กหน่อยแต่ว่า
แม่มันคาบหัวแล้วมันกินแล้วมันกินแล้วตายแล้วเล็กหน่อยตายแล้ว
เห็นตาขาติปู
ขากับหัวมันคาบเลยคาบขาจุโลเลยหัวมันมาปากคาบงู
โอ้
อืม
เหลี่ยมไงมาคาบกำลังสิกินหัวกินเขาหัวนะคาบหัวแล้วนะ
ครับ ครับ
ตาเห็นตะขาเล็กหน่อยมากสินะ
ครับ
ขาเห็นหัวเห็นเบิ้ลแล้วตาเห็นงูกับมาคาบหัว
ครับ
มันจะกี่ไรหัวนะ หัวก็งูก็6เด็กน้อยก็3ตายก็0 603นั่นว่า
ครับ ครับ 603ติปู
ถ้า 903มากๆก็สิมา603 9นี่เลขจะต้องเหมือนเท่านี่903พันเห็นเด็กน้อย
ครับ ครับ
แต่นั่นมากที่มาเป็น603
903 603
แม่นว่ากี่งูเด้ <coughs> ตัดไปกะทิ03
ครับ
06
ครับ อันนี้064ยังปูเนี่ย
064ก็ สิจับใส่ชุดนี้นำนะ
ครับ
คือว่างูคิดว่ามักหกนะมีหก
ครับ ครับปู
มีหกมีศูนย์แล้ว
อืมค่ะ
หกกับศูนย์เนาะเลย63ก็มีแล้วนี่603ก็ดี604ก็คือ604แล้วนี่
ครับ
คือเฮาเลย ถ้า04มันก็ มี4วะนี่
ครับ
4ก็สิเป็น60ดีกว่านี่06 06 64แน่ก็คือ
ชุดนี้บ่ได้ลงให้บ่ปูชุดเนี่ย
05
ชุดสี่คู่นี่ปู ชุดสี่คู่นี่มาบนมาล่าง
มันอันเรียกอันนี้เรียกฝันเด้
ครับ
เรียกฝันมันจะมาคู่นึง
ครับ
ถ้าสิเรียกตัวลงนะ <laughs> เอาแต่06กับ36ก็พอแล้วนี่ เรียกฝันเนาะ26
เลขฝันเขียนใส่ให้อีกก็ได้นะปู
มันกับฝันเบิดอะไรนี่
อันนี้ฝันเหมือนบ่ปู
<laughs> มันก็ไม่ได้เรากำลังฝันได้เรียกกัน
ชุดบนเนี่ยเอาจับเลขฝันมาใส่หมดเลยติปูครับ
แม่น 03คือตัดออกแล้วตัดออกจากนี้
ครับ ก็เขียนใส่กันลงไปน้ำปูนี่
ก็ แม่น64มันก็เบิดแล้ว นี่เดี๋ยวที่นี่ให้บัน
ครับ
คือ60 06มันก็มีแล้ว26 06 03 <coughs> เนี่ยคือนี่เอาแค่นี้ก็ทีน่าจะถูกแล้วนะ
ครับแต่นี่แต่ 0525นี่
ที่กูเลย <coughs> บอก
บ่จับให้บ่กันให้บ่เขียนกัน
กันเลยเอ้ากันก็ได้กันซะนะ
ก็จังให้ปูเน้น
<laughs> กัน25จะก็ออกตัวกันนี่เนาะ
ครับ
<coughs>
ชุดบนนี่เป็นเลขฝัน
แม่น
ครับ
มันก็มาหาบทล่างให้บ้านนี่เลขตัวนี้
ครับ
นี่
ตา 064นี่บ่ได้เอามาปู
มาตาม 064มันก็นี่เด้เขาตัดเอาเลย
ตัดตา64
064อ่ะไปเลยเลข3ตัวเนาะมันซื้อง่ายมั้ง
ครับ
แม่น
ให้ปูเน้นให้สีแดง
เดี๋ยว ไปที่นี่มา
ครับปู เอานี่ปู
เลข <coughs> เด็กน้อยตายก็03เนี่ย นี่ละ
ครับ
03
ครับ
903ก็603ตัวมันหลด ตัวที่แหละ
ครับปู
ตัวร่อง แล้วก็ ตับมานี่เติบ4กับ3มาบนล่าง64
เออ
สองคู่
ครับ
หนึ่งสองสามสี่เอาสี่คู่
ครับผม
โอ้นี่มันก็ตัวเดียวกันเนาะ
ครับปู
03นี่
อันนี้เป็นชุดบนเลขฝันมาปู
แม่นนี่เอา26กับ
ครับ
64นี่เพราะว่าที่สองมันเกียรนี่2กับ4นี่เอา2กับ4นี่
ครับ
เอาหกมาใส่นะมักหกตัวนี้
ครับปู
นั่นแหละบนมักหก เอาหกเลย64 62
ครับ
และ06นี่แหละครับนี่แหละ26เบิดแล้ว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 
กัน2หากับ0หา ครับผม
คือเนี่ยนั่น <coughs> ให้เรียนเดี๋ยวนี้26
ครับ
กับ003เนี่ยเรียนเลย
อืม
นั่นแค่สองคู่นี่
ครับผม
ค่ะ
คู่หน่อยก็เป็นหลาย
เน้น26
แม่น
กับ03
แม่น
ครับปูสามตัวนี่903
นี่เบิ่งไปนี่
อันนี้แคปหน้าจอท่านผู้ชม
ก็มีเห็นเลยเรียกว่านี่
มีเห็นเลย
แม่นตาที่คุณสุดใด
ครับ หรือจะบ่ฮู้ว่าตัวใดจะมาบนมาล่าง
แม่น
ครับผม
เนี่ยอยู่ในนี่แหละบนล่างกันนี่
บนล่างคืออยู่ในนี่
แม่น
บ่ปู
แม่น
ชุดนี้มาได้บนล่าง
แม่น
เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับ <coughs> ปู
นี่ชุดนี้เล่นได้นะ
ปูเน้นนี่ครับ 903 903 603 064 นี่ตัวร่องท่านผู้ชมนี่
แม่น
นี่ครับ เน้น 903 ชุดบนนะครับ ตัวเน้นๆถ้าเด่นถ้าวิ่งนะพี่น้อง วิ่งบนล่างคือ 3 กับ 4
เอสูเฮา3กับ4
นะครับลอตเตอรี่ไปหาไว้เลย 03เบาเท่าก็ได้หลายใบอยู่ 03 พี่น้อง
ฮอดบ่แล้วฮอดมือมาซื้อบ่ได้ฮอดมือมาหาบ่ได้
เอออาราเบ้เลยสิครับ 03
<coughs> นอกจากมันสิตามมานี่ไปกระเป๋าคือ33 44 เออกระเป๋ากินก้อนน่ะ
ครับ เอาท่านผู้ชม
มันชน
นะครับ ชุดบนปูเน้น 903 นะครับ แต่ว่าชุดนี้ไปได้บนล่าง ปูว่าเป็นเลขฝันได้พี่น้องเด้อ
แม่น
ปูจับจากเลขฝันมานำปูว่าฝันว่าเห็นงูเหลือมไง
ขาบเล็กน้อย
ขาบเด็กน้อย
ขาบหัวดิ
ขาบหัวจะกินเด็กน้อยนี่แหละพี่น้อง
มันกินแล้วมันกินแล้วมันทำบ่ได้เขาก็ยังเห็นอยู่
ตาปูว่าเด็กน้อยปูเต็นปูตีเป็น
สาม
สาม
แม่นพอเด็กน้อย
เออตีแปลกธรรมดาเด็กน้อยจะตีเป็นหนึ่ง
603นี่
งูเป็นหก
แม่นถ้า903แล้ว603
ชุดล่างนี่เน้นนี่บ่ปู
แม่น14กับ03
14กับ03เป็นป่ะครับ 03
ถ้ามันบักสามขึ้นบนนี่เออนี่สามขึ้นบน
ครับ
ถ้าสามขึ้นบนสองแก่ลงล่าง
ครับ
นั่นแหละ
เอานะครับแคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับ ชุดบนปู่ให้มาแล้วนะครับ 903 ตัวเน้นนะครับท่านผู้ชม 603 064 นี่ตัวร่อง 2 ตัว 03 06 26 64 ปูเน้นที่ 03 กับ 26 มันบ่ปู
แม่น
64 นี่เน้นบ่
มันก็เล่นได้เลยเลขสี่คู่นี่
ครับ
เลขบน บนอย่างเดียว
มี 03 06 26 64 กันคือ 25 กับ 05 แค่นั้นแต่ว่าถ้าเน้นๆ
แม่น
ปูเน้น 03 กับ 26
แม่น
แคปหน้าจอชุดบน ชุดล่าง ชุดล่าง 13 14 03 04 23 24 เน้นที่
เน้นสี่คู่นี่
นี่ครับ ชุดสี่คู่ 14 13 04 03 เน้นคักๆ ขึ้น 14 กับ 03 ท่านผู้ชมแคปหน้าจอเอานะครับ กราบขอบบุญขอบคุณปู่พี่น้องนะครับ ให้โชคให้หมานนะครับ สาธุครับปู่
มัน
ครับ
สาธุครับ
มาแล้วว่านี่
มาแล้ว
ได้ค่าดำนา
ค่ะ
ได้ครับ ได้ครับปุ๋ยพี่น้อง
ครับปุ๋ย ครับปุ๋ย
ขอให้ได้โชคนำปู่เด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ